อะไร
ค่ะพันธนัท
ธรรมนัส
ค่ะ
นามสกุล
เลิศกตัญญูพงศ์
ราชการอยู่พงศ์ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 27 เดือนมกราคม 2568 คุณโยม
พันธนัท
ธรรมนัส
เลิศกตัญญูพงศ์
กตัญญูพงศ์ได้มาทำบุญตักบาตรพร้อมสะพานบุญที่มาด้วยสองท่านคือคุณโยม
ศศิธร ศศิธร
สัจธร
ทราบรำ ทราบรำ
ประ
ทราบค่ะ
ลาภ
ซอโซ่ค่ะ ทราบรำ
ทราบรำได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ท่านที่สามคือคุณโยม
โสภิตาค่ะ โสภิตา
โสภิตา
ชิ้นเจริญชัยค่ะ
ชิดเจริญชัยได้มาทำบุญตักบาตรก็ทั้งสามท่านก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสามขอมีพระมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพระมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาลาทุขีภาลาติการทุกเมื่อเทินหนาวขนาดนี้ก็ยังมาทำบุญตักบาตรเลยแทนที่จะอยู่นอนอยู่บ้านก็สบายสบายแล้วมีคุณโยมว่าความหนาวไม่สามารถที่จะห้ามจิตใจของคุณโยมได้มาตูทั้งสามท่านเป็นสามกษัตริย์เลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสามขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพระมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุขีภาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรน
ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ โรงเรียนศรีเขียนชื่อเขียน